รู้ทั้งรู้ว่าสู้ไม่ไหว ไม่มีอะไรจะให้อย่างเขา เธอไม่รักไม่รักก็คนอย่างเรา ไม่มีอย่างเขาที่เธอต้องการ เรามันน้อย
บุญวาสนา ไม่มีปัญญาจะไปแข่งขัน เขาชนะชนะขาดลอยอย่างนั้น
จะให้เธอหันมองเรา
ได้ไง
เรามันแค่
หิ่งห้อย
น้อยแสนหมดแรงสู้
ไหว
เขาเป็น
ตะวันบนฟ้าไกล
ที่เธอมั่นใจ
เขาเป็นคนสำคัญ ก็สู้ไม่ไหว
แต่ภายในใจก็ยังแอบฝัน
ครับผลผลิตนะครับพริกเหลืองอินโดนะครับ ชุดนี้ชุดที่ 5 ที่ 6 แล้วนะครับ ก็ถือว่า กลุ่มนี้นะครับประสบความสำเร็จ นะครับ ทำพริกเหลืองอินโดนะครับ เข้ามาในโครงการปลูกพริกเหลืองอินโดของน้าชัยนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 5 เดือนที่แล้วนะครับ ย้อนกลับมาถึงวันนี้ก็ประสบความสำเร็จ เก็บผลผลิตขายให้กับน้าชัยได้ ถือว่า เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจนะครับ ความอดทนและความพยายาม นะครับ ทุกสิ่งอย่างมันอยู่ที่กำมือของเรานะครับ น้าชัยขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ทุกอย่างอยู่ที่ใจจริง ๆนะครับ แล้วก็ดูแลรักษานะครับ พยายามหมั่น นะครับ ใส่ปุ๋ยและฉีดยา ทางดินและทางใบนะครับ ประสบความสำเร็จได้อยู่ในมือของทุกท่านครับ วันนี้เก็บผลผลิตวันที่ 17 นะครับ กันยายน พศ 2564 นะครับ งวดที่ 5 นะครับ ก็ได้ผลผลิตนะครับ ภายใน 7 ไร่ ก็เกือบเกือบตันทุกครั้งไปนะครับ วันนี้น่าจะตันฝ่านะครับ